สวัสดีค่ะทุกคน พี่ฝนพาทุกคนมาดูกล้วยไม้นะคะ หลากหลายสี ที่แรกพี่ฝนคิดว่าเขาพ่นสีแต่ไม่ใช่นะ คือกล้วยไม้ที่เขาผสมสีอ่ะทุกคน มันสวยมาก มีทุก มีอันนี้สีม่วงอ่ะ อุ้ย <laughs> มือไปโดน โทษที โทษที สีม่วงสีฟ้าทุกคนสวยจังเลย แล้วมันก็แพงด้วยนะ แพงมากเลยอะ แล้วอันนี้ก็เป็นสีด่าง เห็นไหม สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลย สวยจริงๆนะเนี่ย หลากหลายสายพันธุ์ โอ้โห มีเงินเท่าไหร่ก็หมดเนี่ย <laughs> ถ้าคนชอบดอกไม้อ่ะทุกคน โอ้โห อันนี้อยู่ชั้นล่าง โอ้โห ดูดิ โอ้โห ทำไมปีนี้เขามีดอกกล้วยไม้เยอะมากเลยอ่ะ สี สีฟ้าพี่ฝนเคยซื้อไปแล้ว สีน้ำเงินอ่ะ อืม แล้วก็มีสีฟ้า สีโหม่วง สีนี้สวยมากเลยเนี่ย อื้อหือ สวยมาก อันนี้ดูเลย นี่นี่สีส้ม ทุกคน สวยจังเลยอะ มาดูข้างหลังเลย แล้วนี่อีกด้านหนึ่งดูเดหลากหลายสายพันธุ์ทุกคน สวยมาก ดูนี่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยหกสิบเก้า โอ้โห พันกว่าเนี่ย ต้นเดียว พันกว่าบาท โอ้โห นี่ดอกเท่ายักษ์ <laughs> ดอกใหญ่มาก ทุกคน สวยจริงๆเลย โอ้โห ดูนี่ โอ้โห ดูสิ โอ้โห มันหลากหลายมากเลยอะทุกคน ถ้าซื้อเป็นของฝากนี่นะ ดูดิ พันเนี้ย โอ้โห ดูดิ สวยเลยอะ สวยมาก ดู ตะลึงอยู่กับดอกกล้วยไม้เนี่ยแหละ แล้วก็นี่ แต่เนี้ยที่ไทยเราก็มีเนาะ เขาเอาพันธุ์จากที่เมืองนอกไปปลูกนะ เนาะ สวย มีหลากหลายสีแหละทุกคน นี่ทุกคนดูนี่ โอ้โห เนี่ยดูดิ อันนี้เป็นมุมกล้วยไม้นะ
Or berry.
สวยสวยดูดิทุกคน
Never seen you have this a lot with.
อืม นี่ first time นะ
Mm.
อันนี้ปีนี้ครั้งแรกนะที่เขาเอากล้วยไม้หลายๆสีเนี่ยมาขายอ่ะทุกคน ทุกทีนะโหไม่มีนะ มีแต่สีแบบปกติสีขาวสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นสีปกตินะที่จะมีอ่ะ แล้วก็สีขาว แต่สีเหลืองเนี่ย มีพี่ฝนเคยซื้อไป เคยมีแต่สีไม่ค่อยเข้มมาก เอาไปปลูกแล้วแบบดอกมันเล็กลง โอ้โห ทุกคนดูดิ สวยมากจริงๆนะ สวยเนาะ
Yeah, I buy that one for you.
ฮะ
You.
ดูสามี <laughs> เห็นสี เห็นอันนี้ซื้อเลยดู บอกว่าจะซื้อให้ให้เมีย อยู่ๆเราก็ได้ดอกกล้วยไม้ซะงั้น ดู อยู่ดีๆเราก็ได้ดอกไม้ซะงั้น ซื้อสีเหลืองให้เราซะด้วยนะ โอ้โห คือทำไมปีนี้
That is beautiful too when they make any.
ปีนี้มันเยอะมากเลยอะทุกคน
Any beautiful.
ฮะ
I like when they do any.
อืม yeah but you have to make them all the time
I I I know. But look good, I mean.
โหเป็นวงกลมเลยเนี่ย เขาดัดให้มันเป็นวงกลม แล้วสีสวยมาก อันนี้ก็สวยนะ
Mm.
เนาะ อันนี้ never see
No, many I never see.
ยังไม่นี่ many เนี่ยเออ
Many
me too that
never.
that one อันนี้เหมือนผีเสื้อ เลยอ่ะอืม
Beautiful too. Beautiful.
สวยมากอะทุกคนไม่เคยเห็นน่ะ
Beautiful.
มีหลายสายพันธุ์ที่ไม่เคยเห็น อันนี้เคยเห็นแล้วโอ้อยู่ตรงนี้มันทำไมตรงนี้ มันร้อน
And that one too. I never see before.
อื ม ดูดูดู อันนี้สวยมากเลยอะมาเตียส
Mm. Yeah, everyone. They're very good this year with.
อืม ใช่ ปีนี้อะเอามาขายโห ปีที่เราไม่มีตังค์ด้วยนะ
Orchid this year, they're very good. But I buy any.
ดูสิ เห็นไหม ขาวสวย <laughs> อยู่ๆเราก็ได้ดอกกล้วยไม้ ดอกจริงนะเนี่ยทุกคนไม่ใช่ดอกปลอมนะ
And Annie.
ดอกจริงนะคะทุกคน I like the purple one
Mm.
พี่ฝนชอบสีนี้เนี่ย สีม่วงเนี่ย อืม สีม่วงสวยมากเลย แฟนไม่ซื้อให้ แฟนซื้อให้สีเหลือง มันแพงเนี่ยพันกว่าแล้วนะต้นนึงอ่ะ นี่ดอกดอกลิลลี่ป่ะทุกคน ใช่ไหมใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดอกจริงหมดนะเนี่ยทุกคนไม่ใช่ดอกปลอมนะ ทุกๆอันเนี่ยคือดอกจริงหมดเลย สวยมากเลยอะนี่ทุกคนดู